สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์เอมนตราและไพ่ Infinity Tarot นะคะ ในคลิปนี้เรามาดูดวงกันใน ชาวราศีมังกรนะคะ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนค่ะ ว่าจะเกิดเหตุอะไรขึ้นนะคะ ค่ะ ในช่วงของเดือนนี้นะคะ ชาวราศีมังกรก็ต้องบอกว่า ชีวิตค่อนข้างเหวี่ยงมากเลยค่ะนะคะ ก็เรียกว่าเดี๋ยวมีงาน เดี๋ยวไม่มีงาน อารมณ์ก็เหวี่ยงขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ในช่วงชีวิตของชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนนี้นะคะ แล้วก็ยังส่งผลให้เรื่องราวต่างๆเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยก็ยังติดติดขัดขัดนะคะ ต่อให้ เจอสภาวะสถานการณ์อะไรก็ตาม ก็ยังแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้นะคะ รวมไปถึงสภาวะความแบบ รู้สึกไม่พอใจนะคะ ในสิ่งที่ได้มาของชาวราศีมังกร อาจจะรู้สึกว่าอยากจะแก้ไขปัญหาทุกอย่างให้มันหมดโดยไวอะไรประมาณอย่างนี้นะคะสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนพฤศจิกก็เป็นเรื่องของสภาวะจิตที่ค่อนข้างเยอะนั่นแหละค่ะ ที่รู้สึกไม่โอเค ไม่มีความสุขนะคะ ถ้ายังไงก็ตามเนี่ยยอมรับในสภาพที่ว่ามันแก้ไขไม่ได้อะค่ะ ในเรื่องของบางเรื่องหรืออะไรที่มันไม่พึงพอใจเนี่ย มันก็จะทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ย ยอมเรียกว่าอยู่แบบมีความสุขได้อะนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความชอบหรือไม่ชอบพอใจหรือไม่พอใจนะคะ ที่มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้น เพราะว่า มันไม่ได้ดั่งใจแค่นั้นเองค่ะ ถัดมานะคะ เรามาดูกันในเรื่องของการเงินของชาวราศีมังกร ในช่วงของเดือนนี้นะคะ เงินที่จะเข้ามาเนี่ย มันก็ต้องเป็นในเรื่องของการ เข้ามาเป็นโครงการนะคะ เป็นเรื่องเป็นราว เป็นเหมือนทีละเรื่องทีละราว แล้วค่อยเข้ามาทีละจ็อบทีละจ็อบเป็นประมาณอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นในสภาวะเรื่องของการที่ว่าต้องออกไปพูดไปคุยให้มากนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยคู่ค้าเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยมาคุยกับเราเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยมีเวลาได้เจอ แทนที่จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ ก็ต้องมีการรอนะคะ ซึ่งก็ที่ไปสัมพันธ์กับเรื่องของสถานการณ์โดยทั่วไปก็คือไม่ได้ดั่งใจติดขัดนะคะ ดังนั้นนี่ก็อาศัยลูกตื้อละค่ะ ตื้อเท่านั้นที่จะครองโลกนะคะ ก็จะทำให้คุณได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ แล้วก็ใครที่ทำงานเกี่ยวกับทางด้านโครงการ และต้องมีการติดต่อประสานงาน หรือต้องมีการเดินทางไกลๆเนี่ย ก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้เงินค่อนข้างเข้ามาเยอะนะคะ ยังไงก็ ถ้าคนต้องทำแบบค้าขายที่มันจะต้องได้อะไรต่อเนื่องเนี่ย ในช่วงของเดือนนี้ก็ต้องใช้การตื้อให้มากนะคะ เพราะว่าเงินมันจะขาดช่วงเป็นระยะระยะนะคะ มันก็เลยทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ยไม่สามารถที่จะคอนโทรลเงินได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของบางท่านเนี่ยไปซื้อที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะ รวมไปถึงมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ อุปกรณ์ในการเดินทางนะคะ ที่ต้องเสียเงินตรงนี้ค่อนข้างเยอะค่ะ ถัดมานะคะเรามาดูกันในเรื่องของการงานของชาวราศีมังกรที่สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะในช่วงของเดือนนี้ก็เรียกว่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆแหละค่ะเรื่อยๆ เอื่อยๆนะคะเพราะว่าเป็นดวงที่มันจะต้องไต่ไปตามแผนงานตามลำดับขั้นนะคะดังนั้น ในช่วงของเดือนนี้เนี่ยก็เวลาทำอะไรให้เขียนแผนงานให้ชัดเจนค่ะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะมีการหลุดออกไปในการช่วยคนอื่นนะคะจนตัวเองไม่ได้เป็นไปตามแผนงานแล้วก็ในช่วงของเดือนนี้ก็ มีช่วงอยากอยู่เงียบๆคนเดียวแล้วก็ช่วงแห่งการที่ต้องไปเรียนรู้อะไรเพิ่มนะคะหรือไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของการอบรมเรื่องของการเรียนที่จะเข้ามาในช่วงนี้ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ในช่วงของเดือนนี้นะคะก็ต้องให้ข้อมูลข่าวสารอะไรค่อนข้างเยอะกับคนที่มาติดต่อนะคะดังนั้นนี่ก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ค่ะรักษาสภาวะอารมณ์ของตัวเองให้ดีนะคะ แต่ถ้าโดยทั่วไปก็ถามว่ามีปัญหาอะไรไหมไม่ค่อยมีค่ะก็ไม่ได้เห็นอะไรนะคะมันจะเป็นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็งานก็ไม่ได้สะสมค้างๆอะไรเยอะค่ะทำแผนงานการทำงานดีๆแล้วกันค่ะ ส่วนชาวราศีมังกรที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะในช่วงของเดือนนี้นี่ต้องบอกบู๊เยอะหน่อยนะคะเพราะว่างานที่คุณทำกลับมีคู่แข่งเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งหน้าใหม่คู่แข่งหน้าเก่ารวมไปถึงอาจจะเป็นคู่แข่งที่เป็นลูกน้องของคุณเองก็ได้ค่ะที่เอาสูตรหรือเอาอะไรต่างๆออกไปทำนะคะ การที่คุณใจดีมากเกินไปและให้คนอื่นมากเกินไปเนี่ยมันก็หรือองค์ความรู้ของคุณเนี่ยไปให้คนอื่นเนี่ยนะคะก็จะถูกคนอื่นนี่แฮปไปเลยนะคะแล้วก็มาเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวสำหรับคุณดังนั้นเก็บงำในเรื่องของสูตรอะไรต่างๆนานาให้ดีแล้วก็อย่าใจดีมากเกินไปช่วยเหลือคนอื่นมากเกินไปค่ะเดี๋ยวจะเกิดปัญหาขึ้นมาตามหลังได้นะคะ แล้วก็ในช่วงของเดือนนี้นี่ พยายามนะคะ จัดโปรโมชั่นดีๆนะคะเพราะว่ามันก็จะมีเรื่องของลูกค้าที่เข้ามานะคะแล้วก็เปรียบเทียบคุณกับคู่แข่งนะคะถ้าคุณทำได้ดีนะคะคุณก็จะมีลูกค้าเข้ามาซื้อไม่ขาดสาย แต่ถ้าหากว่าคุณเนี่ย ไปเปรียบเทียบกับคู่แข่งแล้วคุณแย่ลงนะคะลูกค้าก็จะไปทางนู้นหมดอันนี้ก็มองดีๆนะคะคู่แข่งของคุณเป็นใครและคุณต้องจัดการตัวยังไงนะคะ สำหรับในเรื่องของความรักนะคะสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กันค่ะแล้วก็น่าที่จะ ไม่พูดไม่คุยกันซะด้วยซ้ำนะคะอาจจะหนีห่างกันออกไปในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะก็ คุยกันดีๆค่ะเพราะว่าชาวราศีมังกรก็ไม่ได้ตามนะคะแล้วก็ไม่ได้พยายามที่จะ ให้สถานการณ์มันดีขึ้นนะคะก็ได้แต่ลอยตามน้ำอะค่ะมันก็กลายเป็นว่าอยู่กันห่างๆกันนะคะในช่วงของเดือนนี้ค่ะ ถัดมานะคะ เรามาดูกันในเรื่องความรักของคนโสดนะคะ ในนี้ก็บอกว่ามันเป็นในเรื่องของงานซะมากกว่านะคะ ที่คุณจะไปเจอคนที่ เข้ามาช่วยเหลือได้นะคะ เป็นคนต่างเพศที่จะมาอุปถัมภ์คุณในหลายๆด้านนะคะ แต่ในเรื่องของการที่จะเป็นในเรื่องของความรักพัฒนาไปตรงนั้นเนี่ย มันต้องใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างนาน แล้วก็ ต้องเรียกว่าพิสูจน์ตนค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ถ้าเจอในช่วงนี้ก็เข้าหาคนต่างเพศเยอะหน่อยค่ะ ก็จะทำให้คุณได้ผลประโยชน์อะไรต่างๆนานานะคะ ทั้งเพศหญิงและเพศชายเนี่ยแหละค่ะ ก็จะเจอคนอุปถัมภ์เป็นคนต่างเพศนะคะ ยังไงก็ลองดูแล้วกันค่ะ ถัดมานะเรามาดูกันในเรื่องของสุขภาพนะคะสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนนี้ก็คิดมากเครียดนะคะ หน้ามันนะคะ ไขมันอุดตันเส้นเลือด แล้วก็ ท้องอืดนะคะ ที่จะเป็นได้ง่าย แล้วก็ปวดหลังปวดไหล่นะคะ คอพลิกค่ะ ตกหมอนนะคะ คอมีคมบาดนะคะ วันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง ระวังเรื่องสัตว์มีพิษกัดด้วยนะคะ ที่จะเข้ามาแบบแอบๆซ่อนๆนะคะ มากับน้ำนะ เราดูซิว่าในเดือนนี้ไพ่เขาแนะนำอะไร ไพ่เขาก็แนะนำว่าก็ทำงานไปแล้วล่ะค่ะ อย่าไปวิตกกังวลหรือซีเรียสอะไรมากนะคะ เดี๋ยวมันก็จะมีเงินมีงานเข้ามาเหมือนน้ำซึมบ่อทรายเข้าไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ ค่อยๆทำไป ไม่ต้องเอาอะไรให้ได้ดั่งใจค่ะ รอ แล้วก็เดี๋ยวก็มีนะคะ แล้วก็ใครที่ไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องอสังหานะคะ อีเวนต์นะคะ หรือว่า ในเรื่องของงานโครงการก็ในช่วงของเดือนนี้ก็สู้ๆค่ะ ก็จะมีเม็ดเงินต่างๆเข้ามาจากในเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ ค่ะ ก็จบการทำนายแล้วนะคะสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนพฤศจิกายนค่ะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ ฝากกดกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดแจ้งเตือนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วก็คอมเมนต์กันได้นะคะ ถ้าสนใจดูดวงก็ติดต่อที่ไลน์ข้างล่างได้ค่ะ ในคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ